วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเป็น fairy กันดีกว่านะ
Fairy อะไรกันเหรอพี่ฝน
นี่ไงเป็น fairy เหล่านางฟ้า
มีให้เลือกทั้ง4แบบเลยอะ
ใช่แล้วมีทั้งแบบดวงดาวธรรมชาติมีไฟแล้วก็มีน้ำแข็งด้วยละขอบอก
งั้นพี่เอกจะขอเลือกเป็นแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติงั้นพี่ฝนเลือกเป็นไฟก็แล้วกันนะ
ส่วนฉันก็คงจะต้องเป็นดวงดาวแน่นอน
นายจะเป็น star งั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้วปุ๊กปิ๊กสตาร์
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขามีอะไรบางอย่างให้เรากดปุ่มด้วยล่ะ
เป็นปุ่มที่จะทำ dropper ลงมาพี่ฝน
dropper งั้นเหรอ
ฟรีด้วยนะ
อ๋อไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
dropper นี่เป็นรูปใบไม้แฮะ
ใบไม้งั้นหมายความว่า dropper อันนี้จะต้องเป็นสินค้าที่เป็นของ fairy แน่นอน
ตรงนี้ก็มี dropper เพิ่มขึ้นมาด้วยนะเนี่ย
เขามีลูกศรอะไรมาบางอย่างให้ฉันน่ะ
ตรงนี้น่าจะที่เก็บเงินพี่ฝน
โอ้สุดยอดไปเลยตอนนี้ฉันมีเงินแล้วล่ะขอบอก
อะฉันเหยียบก็เก็บเงินได้ด้วยเหรอ
ฮะจริงเหรอ
จริงดิ
นายเหยียบแล้วนายสามารถเก็บเงินได้แทนฉันงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
งั้นก็แปลว่าเราสามารถช่วยกันได้สินะ
โอ้อย่างนี้ดีเลยตรงนี้คือปุ่มอะไร
ปุ่ม dropper
ว้าสุดยอดไปเลยมีอุปกรณ์มาเพิ่มเติมพี่ฝนสามารถขายของที่เป็นเจ้าหญิง fairy ได้แล้ว
แสดงว่าตอนนี้พี่ฝนจะมีเงินเยอะขึ้นสินะ
ถูกต้องนี่เขาไหลลงมาที่สายพานแล้วก็จะนำไปขายได้
อ๋อแลกมาเป็นเงินนี่เอง
โอ้สุดยอดไปเลยพวกเราโอ้นี่พอเรามี dropper เพิ่มขึ้นนะเงินเราก็เพิ่มขึ้นด้วยแฮะ
ตรงนี้มี dropper ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็น dropper ที่เขาเขียนว่า dropper ธรรมชาติ
มีของหล่นลงมาเพิ่มขึ้นแล้วด้วย
ใช่เป็นกล่องที่แบบว่าหล่นลงมาเยอะขึ้นแล้วที่สำคัญนะตอนนี้พี่ฝนไม่ต้องมาเก็บตังค์เองด้วย
ก็ฉันเก็บให้อยู่นี่นะ
ดีชะมัดเลยแบบนี้นะเป็นเกมที่จะต้องสามัคคีกัน
แล้วปุ๊กปิ๊กก็จะเก็บให้เรื่อยๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้วปุ๊กปิ๊กนายเป็นคนเก็บตังค์ฉันมอบหมายหน้าที่ฉันจะเป็นคนเปิดปุ่มต่างๆที่อยู่ในปราสาทเจ้าหญิง fairy นี่กดปุ่มอะไรนะพวกเรา
พี่ฝนเปิดอะไรเข้าไปเอ๊ะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็บอกว่า power พลัง
ไม่ใช่นี่ไงพี่เอกเข้ามาเหยียบตรงนี้แล้วก็กดใช้งานน่ะ
คืออะไรงั้นเหรอ
แล้วก็มีออร่าขึ้นข้างหลังตัว
ไหนอ่ะ
ดูดิ
ไหนไม่เห็นจะมี เหรอเดี๋ยวก่อนมีประกายฟรุ้งฟริ้งสีแดง
ทำไมถึงเป็นสีแดงอ่ะ
ก็พี่ฝนเป็นไฟไง
ปุ๊กปิ๊กนายมาทางนี้เร็วเข้า
มาแล้วเข้าฉันมีอะไรบางอย่างจะให้นายดูด้วย
มีอะไรเหรอ
นั่นในนั้นเขามีประกายฟรุ้งฟริ้งให้แล้วฟรีมีพลังออร่า
ฮะฉันได้ออร่าสีแดงมาน่ะ
ใช่เป็นออร่าสีแดงอย่างเท่แล้วที่สำคัญเดี๋ยวขอฉันไปเปิดปุ่มต่างๆที่เขาให้ฟรีโอ้เดี๋ยวก่อน มีกระถางต้นไม้
พี่เอกเอาดอกไม้ออกมาได้ด้วยนะ
อ๋อกระถางต้นไม้นี่มีดอกไม้ที่สามารถเก็บได้งั้นเหรอ
พี่เอกเก็บได้ดอกเดซี่อ่ะ
โอ้น่ารักจังเลยพี่ฝนเก็บได้ดอกสีแดง
ว่าแต่ว่าเราเอาดอกไม้ไปทำอะไรได้อ่ะ
ไปมอบให้ปุ๊กปิ๊ก
ฮะเอามามอบให้ปุ๊กปิ๊กเนี่ยนะ
ปุ๊กปิ๊กฉันขอบใจนายมากเลยที่นายช่วยฉันเก็บตังค์
ไม่เป็นไรหรอกดีกว่ายืนเฉยๆเนี่ยเดินเก็บตังค์นี่สนุกดี
มาทางนี้แล้วเข้าดูเหมือนว่าฝั่งนี้จะมีอะไรบางอย่าง
พี่เอกเก็บอะไรได้ด้วยตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มีอะไรบางอย่างงอกขึ้นมา
พี่ฝนเปิดอะไรขึ้นมานะ
น่าจะเป็นพลังอะไรบางอย่างหรือเปล่า
พลังอะไรหรอ
พลังแห่งไฟ
โอ้โหมีไฟขึ้นที่หลังด้วย
ปุ๊กปิ๊กมาทางนี้แล้วเข้าฉันมีพลังแห่งไฟ
ฉันกำลังเก็บเงินอย่างเพลิดเพลินใจ
อ่ะนายมีพลังแห่งไฟเหมือนฉันเหรอ
ก็เมื่อกี้เห็นเปิดฉันก็เลยเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนดูท่าทางพลังงานเราจะลดห้ามอยู่ใกล้กัน
เราอยู่ใกล้กันไม่ได้เพราะว่าเพื่อนจะลดไปด้วย
งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้พวกเราจะต้องอยู่ห่างๆกันแล้วที่สำคัญพี่ฝนสามารถเปิดกงล้อแห่งโชคชะตา
พี่ฝนได้อะไรมานะ
ยังไม่รู้เลย
ฮะ
โอ้เกือบได้มงกุฎน่าเสียดายจังล่ะ
พี่เอกได้เครื่องหมายคำถามอ่ะ
ได้เครื่องหมายคำถามเหรอ
นี่ไงได้คนนี้มา
ได้น้องลิงมังกี้แต่แบบว่าพี่ฝนได้ตังมา 5,000
ดูนี่สิฉันมีพลังด้วย
พลังอะไรก็เหรอปุ๊กปิ๊ก
พลังแห่งดวงดาว
เดี๋ยวก่อนทุกคนมีพลังกันหมดเลยงั้นเหรอ
ใช่ของพี่เอกเป็นพืชอ่ะ
อ๋องั้นหมายความว่าตอนที่พี่เอกเลือก fairy เป็นพืชแล้วปุ๊กปิ๊กเลือก fairy เป็นดวงดาวเราก็สามารถมีพลังที่แตกต่างกันได้ใช่หรือเปล่า
เป็นพลังประจำตัวนี่เอง
โอ้สุดยอดไปเลยพลังแห่งไฟของพี่ฝนดวงดาวของปุ๊กปิ๊กส่วนพืชของพี่เอก
ดูนี่ดิฉันมีไม้คทาด้วยนะ
มีไม้คทานายอยู่ห่างๆฉันก่อนพลังของนายมาโดนตัวฉันแล้วฉันพลังลด
ฮะ จริงด้วยของปุ๊กปิ๊กอะเวลาเดินผ่านทุกคนพลังลดหมดเลย
ใช่แล้วนั่นบ้านของพวกนายใช่หรือเปล่า
อันนั้นบ้านของพี่เอกอะ
โอ้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวฉันจะไปเยี่ยมแต่ก่อนอื่นนะขอฉันเปิด dropper แล้วก็อย่างอื่นเพิ่มเติม
ข้างบนนี่มีชั้นสองด้วย
โอ้เดี๋ยวก่อนนี่พี่ฝนสามารถเปิด dropper ได้อีกแล้ว
ชั้นสองนี่เขาเป็นกล่องเวทมนต์
ใช่กล่องเวทมนต์อย่างสวยมีดวงดาวฟรุ้งฟริ้งด้วยนะเนี่ย
ดูดิพี่ฝนแถมได้ตังค์เยอะกว่าเดิมด้วย
ใช่แถมได้ตังค์เยอะกว่าเดิมแล้วที่สำคัญนะเรามีพนักงานเก็บเงินปุ๊กปิ๊กอยู่ด้านล่างพี่ฝนไม่ต้องลงไปเก็บเอง
ฉันก็เก็บอยู่นี่แหละครบยัง
ยังไม่ครบเดี๋ยวฉันขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันอันนี้ magic dropper ราคา 6,000
ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้ได้ 5,600 อีกนิดเดียวปุ๊กปิ๊กนายจะสามารถให้ฉันเปิด dropper 6,000 ได้แล้ว
ฉันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตอนนี้เปิดได้ยัง
เปิดได้แล้วสุดยอดไปเลย dropper อันใหญ่ขึ้นแล้วก็จะมีกล่องของขวัญร่วงหล่นลงมาเพิ่มขึ้นด้วยละขอบอก
พี่ฝนมาดูทางนี้เร็วเข้า
นี่คืออะไรงั้นเหรอ
เขาเขียนว่าม็อบอ่ะ
ม็อบหมายความว่าไงอ่ะ
อาจจะมี มีนางฟ้าอยู่ในนี้ก็เป็นได้นะ
อ๋อจริงเหรอ
โอ้
งั้นหมายความว่าพวกเราจะต้องรีบเก็บเงินแล้วก็เปิดม็อบนางฟ้าแถมตรงนี้มีพลัง fairy เพิ่มเติมแต่ต้องรอ5 นาที
5 นาทีได้พลัง fairy เพิ่มเนี่ยนะ
ใช่แล้วรอพลัง fairy เพิ่มหลังจากนั้นเราก็จะมีพลังแล้วก็แปลงร่างได้ด้วย
นี่ฉันเก็บต้องนานแล้วได้กี่ตังค์แล้วเนี่ย
ตอนนี้ได้ 3,000 และที่สำคัญนะข้างบนนี้ราคาแรงเหมือนกันพวกเรา
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ราคา 10,000
10,000 ใช่แล้ว dropper นี้ 10,000 เลยนะปุ๊กปิ๊ก
ใช่ dropper ข้างบนนี้ 10,000 แล้วก็อีกหลายอย่างเราจะต้องใช้เงินเป็นแสนเลยแล้วขอบอก
ฉันมีอะไรจะบอกพวกนายสองคนด้วย
บอกอะไรงั้นเหรอ
ว่าฉันเป็นคนดวงดี
หมายความว่าไงอ่ะ
ตอนที่พวกนายหมุนเสี่ยงโชคกันเมื่อกี้ฉันได้มา100,000
ฮะนายหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาได้เงินมาตั้ง100,000เลยเหรอ
ใช่แล้วฉันก็งงตัวเองอยู่เหมือนกัน
งั้นหมายความว่านายก็สามารถเปิดบ้านได้ทั้งหมดเลยนะสิ
ยังไม่หมดหรอกได้ประมาณ3ชั้นน่ะ
อ๋อมีบ้าน3 ชั้นเลยเหรอ
ถูกต้อง
งั้นเอาอย่างนี้ฉันจะต้องแวะไปที่บ้านนายซะแล้วปุ๊กปิ๊ก
เก็บตังค์ก่อนดีไหม
เก็บตังค์เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋ออยากจะบอกว่าตอนนี้ฉันมีเงินอย่างเยอะมีถึง100,000
ทำไมพี่ฝนได้เยอะจังเลยอ่ะ
ปุ๊กปิ๊กเก็บตังค์ให้
อ๋อดีจังเลยนะ
แล้วนี่จะไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเพจจะพามาดูอะไรข้างนอกนี่
ดูอะไรงั้นเหรอ
เพจก็เก็บตังค์ได้เหมือนกัน
พี่ฝนครับดูท่าทางปุ๊กปิ๊กกับพี่เอกมีบางอย่างจะอวดพวกเรานะครับ
นี่เลยพี่เอกมีนี่เลยคุณพระอาทิตย์
ฮะคุณพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
นี่เดี๋ยวจะใช้ให้ดู
โอ้พระอาทิตย์ลอยได้แฮะ
เขาลอยตามตัวพี่เอกด้วยอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ พอลอยตามตัวพี่เอกปุ๊บพอวิ่งไปไหนปั๊บมีดอกไม้งอกทันที
ใช่แล้วก็พี่เอกเป็นนางฟ้าแห่งพืช
นางฟ้าแห่งพืชปุ๊กปิ๊กนั่นนายถืออะไรขึ้นมาโอ้
นี่เลยคาถาวิเศษ
เดี๋ยวคาถาวิเศษแห่งดวงดาวเหรอ
มีอีกอันนึงนะเดี๋ยวก่อนนี่
ฮะว้าวคาถาวิเศษแห่งดวงดาว นายมีเขาเรียกว่าอะไรนะลูกกลมๆลอยอยู่ตามตัวนายด้วย
นั่นเขาเรียกว่าดาวตกอ่ะ
ดาวตกเหรอ
แล้วก็มีนี่ด้วย
โอ้ ทำไมนายมีพลังเยอะจังอะวิ่งเร็วอีกต่างหาก
ปุ๊กปิ๊กได้เงินเยอะนะของพี่เอกมีดาวกระจายดอกไม้อ่ะ
เนี่ยส่วนพี่ฝนนี่เลยมีพลังแห่งไฟบุ้มบุ้มบุ้มเลยนี่
ดีนะฉันวิ่งเร็วกว่าเนี่ยฮะ
นายวิ่งเร็วมากเลยปุ๊กปิ๊กงั้นเอาอย่างนี้นะถึงเวลาที่พวกเราจะต้องไปเปิดม็อบแล้วล่ะ
เปิดม็อบของพี่ฝนน่ะเหรอ
ใช่ม็อบอันนั้นนะพี่ฝนอยากรู้จังเลยว่าหน้าตาของนางฟ้าเขาจะเป็นยังไง
ตามฉันมาเลย
ปุ๊กปิ๊กนายพลังเยอะจัง
พี่ฝนพี่เอกคิดว่าเราน่าจะหลบปุ๊กปิ๊กหน่อยนะ
ใช่ต้องหลบปุ๊กปิ๊กหน่อยปุ๊กปิ๊กมีดวงดาวรอบตัวทำให้พลังของพวกเราลดไปเยอะเลยล่ะ
อะพลังฉันเยอะเกินไปงั้นเหรอ
ใช่แล้วพลังนายเยอะเกินไปตัวฉันก็มีพลังนิดเดียวฉันเลยพลังน้อย
ทางนี้เลยทางนี้พี่ฝน
รอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
พี่ฝนอันเนี้ย30,000นะ
30,000พลังเหลือตังเหลือด้วย
พี่ฝนมีเท่าไหร่แล้วอ่ะ
มีตั้ง130,000เปิดเลย หู อะไรเดี๋ยวก่อนนั่นนางฟ้าแห่งไฟ
อย่างสวยเลยพี่ฝน
น่ารักจังงั้นเอาอย่างนี้นะพี่ฝนแปลงร่างได้หรือเปล่า
ลองแปลงร่างดูเลย
แปลงร่างเลยนะ1 2 3แปลงร่างแล้ว
โอ้โหเหมือนกันเป๊ะ
น่ารักจังอ่ะ โอ้พี่ฝนเป็นนางฟ้าแห่งไฟ
มีไม้คาถาด้วยเหรอ
ใช่มีไม้คาถาด้วยแล้วที่สำคัญนะฉันมีพลังอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมา
พี่ฝนได้พลังอะไรใหม่หรือไงเนี่ย
เดี๋ยวลองกดใช้ก่อน พลังไม่ขึ้นแฮะ
กดครบยังอ่ะ
กดแล้ว พลังไม่ขึ้น
ขึ้นดิเมื่อกี้พี่เอกเห็นกดไปแล้วนี่นะ
เดี๋ยวก่อนกดใหม่อ๋อนี่ไงขึ้นแล้วขึ้นแล้วมาแล้วใช้ยังไงอ่ะ
ลองกดดูดิ
โอ้พลังแห่งไฟวิ่งเร็ว
อ้าวได้พลังวิ่งเร็วเหมือนของฉันเลย
นายมีพลังวิ่งเร็วเหมือนกันเหรอ
ใช่แล้วแต่ฉันเป็นพลังแห่งดวงดาว
โอ้สุดยอดไปเลยพวกปีก
โหสุดยอดเลยแต่ละคนนี่เดี๋ยวของพี่เอกก็มีนะ
พลังของพี่เอกก็มีงั้นเหรอ
ตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปดู
อ่ะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปนี่โอ้โห dropper เดี๋ยวขอเปิดก่อนเผื่อได้ตังค์เยอะ
เป็นห่วง dropper กับพี่ฝน
พวกปิ๊กนายมีอะไรจะบอกฉันงั้นเหรอ
นี่ไงดูฉันดิ เฮ้
พี่เอกพวกปิ๊กบินได้นะพวกเรา
ใช่แล้วฉันลอยได้ด้วย
นายมีพลังลอยได้ได้ไงอะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านฉันนะทุกคน
ฮะจะไปบ้านนายเลยเหรอ
ปู้ไปแล้ว
โอ้ โหลอยได้อย่างเท่งั้นเอาอย่างนี้ก่อนจะไปบ้านพวกปิ๊กเดี๋ยวแวะบ้านพี่เอกก่อน
ของบ้านพี่เอกก็มีนี่เหมือนกัน
มีอะไรก็เหรอ
มีนางฟ้าอยู่
มีนางฟ้าอ๋อรู้แล้ว
นี่นางฟ้าแม่ทุนหัวสีเขียว
นางฟ้าแห่งพืชธรรมชาตินี่เอง
เดี๋ยวพี่เอกแปลงร่างแป๊บหนึ่งนะ
แปลงร่างโอ้โห มาแล้วพวกเราอย่างเท่เลย
เหมือนไหม
เหมือนมากน่ารักมากนางฟ้าแห่งพืชสีเขียว
ของฉันก็มีนะเดี๋ยวพาไป
พวกเบกนายก็มีเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้แสดงว่าวันนี้พวกเรากลายเป็นนางฟ้ากันหมดเลย
พี่ฝนนำหน้าไปก่อนเดี๋ยวพี่เอกหยิบคาถาแป๊บหนึ่ง
มีคาถาวิเศษเหรอ
ใช่มีคาถาวิเศษส่วนตัว
โอ้สุดยอดงั้นเดี๋ยวพี่ฝนวิ่งเร็วไปหาปุ๊กปิ๊กก่อนก็แล้วกัน
ฉันรออยู่ในบ้านแล้ว
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ในบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ใช่แล้วหลังสีเหลืองอะน่ะ
หลังสีเหลืองนี่นะ
มาแล้วทุกคน
มาแล้วมาแล้วใครมา
นี่ไงพี่เอกมาแล้ว
นี่พี่เอกเหรอโอ้เดี๋ยวก่อน หายตัว
หายตัวได้
พี่เอกมีพลังหายตัว
ใช่แล้วหายตัว
โอ้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายมีอะไรจะอวดฉัน
นี่ไงตามฉันมาข้างบนเดี๋ยวฉันจะพาไปดูนางฟ้าของฉัน
โอ้โหบินได้นี่อย่างเท่เลยนะเนี่ย
เขาบินขึ้นไปเฉยเลยอ่ะ
นี่หรอเพื่อนนางฟ้าของนายอ่ะ
ใช่แล้วนางฟ้าของฉันสีฟ้าแล้วก็ปีกสีทอง
โอ้สุดยอดไปเลยนางฟ้าแห่งดวงดา ว
เท่ใช่เปล่า
เท่มากแล้วไหนนายมีอะไรจะบอกฉันอีก
ข้างบนนี่มีอะไรก็ไม่รู้แฮะ
มีอะไรเหรอ
นี่ไงใครอยากบินได้ใช้ตู้นี้เลย
ตู้นั้นสามารถทำให้พวกเราบินได้งั้นเหรอ
จริงก็เปล่าขอลองหน่อย
มาแล้ว นี่ไง มีปุ่มให้เรากดบิน
กดบินเนี่ยนะ
ใช่
เออได้แล้วชัยโย
โอ้ ใจโยในที่สุดพวกเราก็เป็นนางฟ้าสมบูรณ์แบบบินได้แถมมีพลังเหมือนที่ฉันต้องการเลย
โหแล้วพี่ฝนมีแต่ไฟบินตามไม่ไหว
ร้อนมากเลยพวกเรา
พี่ฝนอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงอยู่ตรงกึ่งกลางเขาเรียกว่าอะไรนะกึ่งกลางแมป
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ยอยู่ตรงใจกลางแมปเลยพวกเรามาเร็วเข้า
ฉันก็มาแล้ว
โอ้โหวันนี้พวกเราได้กลายเป็นนางฟ้า นางฟ้าอะไรนะ
ของพี่เอกเป็นนางฟ้าพืช
นางฟ้าพืชพี่ฝนเป็นนางฟ้าแห่งไฟส่วนพวกปิ๊กนายเป็นนางฟ้าแหละ
ฉันเป็นนางฟ้าแห่งดวงดาว
สุดยอดไปเลยวันนี้แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บุยบุย